สวัสดีครับวันนี้อยู่กันในเมืองพัทลุงนะครับนะ ตอนนี้ มาโยเตถนนสายบายพาสครับ เดี๋ยวมี ร้านโรตีอยู่ร้านหนึ่งเห็นหัวมอม
ว้าว
ป้าไปเลย ร้านโรตีเลยว่า ซื้อโรตีเลยว่ากินหรอยไหมนะ เดี๋ยวป้าไปเลยป้าไปเลย นี่ไม่ได้มาเที่ยวพัทลุงนานแล้วครับ อยู่กันที่เมืองพัทลุงนะจ๊ะสายบายพาส มาเจอกับข้าวกับเจอกับข้าวกับต่อจากมีคอนเสิร์ตกับ เดี๋ยวพาไปกินโรตีก่อนนะ ใส่นมเยอะๆ
แม้กระทั่งจึงเศร้าฉันก็ยกให้เขา แค่บัตรเชิญใบเดียวจะมีค่าอะไร ใช่แล้ว ฉันกับ จดทะเบียนสมรสกันแล้ว